อันนี้ฮัลโหลสวัสดีครับผมในซีรีส์เล่นนะครับวิดีโอเกมArcadia Reborn ซึ่ง part นี้น่าจะเป็น part ที่ ต้องรีบจบละ จบไฟล์ ของ mage ละเพราะว่าเดี๋ยวคงต้องแบบ ตอนนี้เริ่มมีแต่คนโวยไอเริ่มจะมีคนที่แบบยังไงต้องการที่จะรู้ว่า อะไรวะ สร้อยคอสีชาติมันหาได้จากไหน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายแล้วกันเนาะ ปกติตอนแรกผมจะรวมคลิปแบบ เอาคลิป สร้อยคอไอสร้อยคอสีชาติรวมกับไอ วิธีฟาร์มเวลง่ายๆ ซึ่งก็มันแล้วแต่คนว่าจะฟาร์มยังไง ถ้าเดี่ยวก็เดี่ยวได้ แต่ก็ต้องดู ที่สมุด ดูมอนเนาะ แต่ก็ ดูก่อนว่ามีของอะไรไหม เงินเห เอาจริงๆอ่ะผมก็อยากไอ้ย้ายของนะแต่ว่าไม่มีใครเล่นแล้วอ่ะก็คือแบบ Arcadia เขาไม่มีใครเล่นละก็คือไม่ย้ายไม่ได้ละของอ่ะรู้งี้น่าจะย้ายตั้งแต่ช่วงต้นๆอ่ะเนิ่นอ่ะ เพิ่งมันมีบรีสตอน อันนี้อ่ะบรีสสกิลบรีสอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก และอย่างหนึ่งคือผมจะใส่หมวกเห็ดอยู่ดีเพราะว่าหมวกเห็ดอ่ะมันดีกว่า ในเรื่องของ หลบ พวกมอนที่ตีกายภาพมันหลบได้ เดี๋ยวค่อยๆไอ้ทำทีละตัวทีละตัวละกัน อ่ะจริงๆอ่ะเวลอ่ะ ผมมาตอนแรกผมวางแผนว่าจะเวล27ก็ตีเลยละกันเพราะว่า แต่ว่าเพราะว่าอันนี้ไงมันจะได้แบบสอนคนเล่นง่ายๆแต่ปัญหาคือ แบบ ยังไงอ่ะ ถ้าจะสอนอ่ะต้องแบบโอ้โหไลฟ์สุดแทนอ่ะเพราะว่าเกมนี้มันละเอียดเยอะ เดี๋ยวสงสัยคงต้องไปสอบวิธีเล่นไอ้ summoner อีก ไหน mage อีก ไหนอันนั้นอีกอยากเล่นบิวนู่นบิวนี่บ้างอ่ะแต่ก็ติดปัญหา หลายอย่างก็คือ นั่นแหละรู้ๆก็อยู่ แค่30นาทีก็จะไม่มีคนดูละบอกเลยอ่ะ เพราะว่ายุคปัจจุบันนี้บอกเลยว่าคนอ่ะคนส่วนใหญ่นะสมองเน่ากันละสมองเน่า แล้วก็นี้ผมไม่พูดแรงนะอันนี้ผมไม่ได้พูดแรงนะแต่เป็นเรื่องจริง ถึงแม้ผมปากจะโหดก็เถอะ สมองเน่าจนเป็นลิงกันหมดแล้วอ่ะ ขนาด SBTD อ่ะ แบกคนเดียวอ่ะโอ้โหแม่งไม่ไหวอ่ะ แม่ง สุดยอด สลาดเลื่อมลึก เคยเห็นไหมอ่ะเอาอูไฟมาแต่ไม่ได้พกตู้มาแต่พกชาวบ้านมา สลาดล้ำลึก อาจจะมีเงินเหรอ จะมีเงินทำต้นเกมได้เหรอ โอ้โหแม่งสลาดล้ำลึกอ่ะ ยังไม่พอเว้ยไปวางคาร์ดี โอ้โหคาร์ดีมันเก่งนะเว้ยธรรมดา ป้อมแบบยังไงอ่ะ สาย damage อ่ะ แต่ข้อเสียคือ ช่วงต้นอ่ะ ไวแตก วาง QC ยังคุ้มกว่ามันมีนะ QC อ่ะแต่มันไม่วางมันไปวางโอ้โหคาร์ดีเวล22โอ้ไม่ ผมเห็นนี่คือแบบ กำหัวกำแบบกุมขมับอ่ะ What the hell What are you doing bro มีแต่ลิง พอผมด่ามันมันก็ไม่ชอบ พอผมไม่ด่ามัน มันก็จะ หลังจากนี้ผมจะไม่ช่วยคุณละแม่งไอ้ SCBTD อ่ะ ยิ่งเล่นยิ่งเจอแบบคน แต่ผมจะไม่โทษคนที่ลืมนะบอกเลย ผมจะไม่โทษคนที่ลืม บ่อย ว่าบางทีมันก็คนเรามันก็มีการลืมบ้างเนาะ แป๊บนึงนะขอดูก่อน แต่ speed เท่าไหร่6 speed ไปดีกว่า 5 12 6 6 2 ก็บวกดีกว่า เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งที จะไม่สลาดละ โอ้ย เกิดเป็นลิง ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกพอผมด่ามันก็หาว่า เสียเหยียด ไม่ได้เหยียด แต่เบื่อกากเองไอ้เหี้ยแม่งแบกแบบ โอ้ my แบบ โอ้ มันเหนื่อยนะบอกเลยอ่ะถ้าได้ SCBTD อ่ะแล้วแบบ เจอคนแบบอดโหดอ่ะแบบโหดไปถึงนี่คือไม่ได้เก่งนะ กาก โต้เกมก็ไม่ได้เรื่องไลฟ์สกิลก็ห่วย อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ห่วย ฝีมืออ่ะ คือมันค่อนข้างไปทางนิวบี้อ่ะ แม่งเวล100อ่ะแต่ที่มันจะรู้ว่าแม่งกิมบิกมันมีอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวพอช่วยผมได้ โอ้โหแม่ง ใช้กูรูบาสแม่งใช้ skill ของยากด้วยคูรูบาสอ่ะโอ้ยใช่ไหมกันแหละรีเลย์ด่าคนไม่ได้ ด่าทีไร แม่งแหลกโอ้ย มาละต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่ก็เป็นยูทูบเป็น creator เหมือนกับผมนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เล่นสายแบบผมนะแต่ เขาเล่นSPTD กับผมด้วยนะบอกเลย เป็นคนไม่กี่คนที่ยังเวล300แต่ยังไม่ขึ้น commander สักทีแต่ว่าเขาฉลาดกว่า ไอ เวล300บางคนอีก ระบบไปอะไรของมันอะ ESC นี่มันของ คอมไม่ใช่หรอ แล้วให้ผมกด ดูเมนู ทำไมอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยนี่ โรบอกเอ้ยมันเป็นอะไรของมันวะ ช่างมันเถอะ เล่นดีกว่าไม่สนใจหรอก เดี๋ยวฟาร์มนี้เสร็จจะไป อันนี้อีก โอ้โห ลำบากละงานนี้ อ่ะจริงๆนะคนฉลาดอะบางทีอะ มาเจอแต่คนเพี้ยนๆอะแบบคนโหดๆอะโหดแบบ ยังไงอะแบบ บางทีนะคน พวกนายก็เข้าใจหน่อยว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนอะจะใจดีกันเสมอ บางคนก็ เครียดอะ เครียดเลยแล้วกับการเล่นแบบ โอ้โหแบบเจอแบบ เล่นห่วยอะเล่นแบบของโซห่วยอะ เจอผมก็เจอแบบบ่อยมาก โดยเฉพาะ tower defense ที่คือแบบลิงเยอะ โดยเฉพาะคนไทยนี่แหละ น้อยมากที่จะฉลาด แต่ส่วนใหญ่อะสมองเน่ากัน แต่ยกเว้นถ้าหากว่า เขายังเป็นเด็กอะไรก็แบบ จะไม่ด่าหรอกแบบว่า ก็เรื่องของเองแล้วกัน ถือว่าได้สนุกสนุกกันแล้วกัน แต่ผมลงเซตเคคือเพื่อ challenge ไงคือ เพื่อ ฝึกฝีมือไม่ใช่ในเรื่องของแบบ เล่นตลกตลกขำๆเนาะนั่นแหละ เดี๋ยวก่อน speed เท่าไหร่วะ จำไม่ผิดโจนี่มันโดน nerf และอย่างหนึ่งคือว่ามี อีกไหนก็คงแบบ อาจจะลำบาก แต่ว่าอาจจะลำบากหน่อย โอ้ยห่วยเตะ ผมไม่ใส่ชุดไอ้นี่นะเพราะว่าชุดเกราะกระดูกเพราะว่าชุดเกราะกระดูกอ่ะมันแดกเลือด ใส่ชุดแค่นี้ก็พอละ ไป แค่ไอ้ กระทากระโหลกอะไม่ก็แดก ไอ้ อันนี้ไปแล้วอะแดกเลือดไปแล้ว20หน่วยจาก430ไป410อะโอ้ยเยอะมากเลยอะแดกเลือดอะ นั่นแหละทำไมผมถึง แบบ ไม่ค่อยชอบคนไทย แต่ชอบต่างชาติเพราะว่าบางคนอ่ะต่างชาติอ่ะเขาเล่นเก่งหรือ เล่นกลางๆแต่พอแบบพอสู้ได้อ่ะ พอคุยกันรู้เรื่องถ้าเป็นคนไทยเมื่อไหร่อ่ะคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกแม่งยิง ยโส โอหัง หนึ่งนะ กรณีที่สู้กับโจร บอสโจรช่วงเวลมาเนี่ย บอกเลยว่าง่ายมากเลยอ่ะ เอาล่ะไปกัน เวล30นี่ถือว่าง่ายมากเลยนะบอกเลย แต่กล้าได้ยังไงที่มารบกวนฉัน กูจะทำให้มึงไม่สามารถจะกลับมาอีก โอเคมาดี แจกมานา มี ability อะไรบ้างเลสติลหรอก็ได้ แล้วก็ lifesteal อีกรอบ lifesteal อีกรอบ แล้วก็ ฟ้าผ่า เนี่ยง่ายมากเลยอ่ะโจรอ่ะ ที่เหลือก็คือ ฟ้าผ่า หลบได้ นี่แหละทำไมผมถึงบอกว่าเหมาะเห็ดอ่ะมันดีเว้ย โอเคครั้งนี้ไม่หลบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวบีเจกัน แล้วก็ ใส่เอพิโดส แล้วก็ตีเลย จังหวะนี้คือต้องยื้อให้โจรอ่ะใช้น้ำยาให้หมด5หลอดซึ่งบอกเลยว่าง่ายมาก อันนี้ขนาดซุปไม่เต็มนะ ไว้สอง แล้วก็ฟ้าผ่าพอ ฟ้าผ่าต่อ ทิ้ง แล้วก็อยู่ก่อน ฟ้าผ่าต่อ skill ฟ้าผ่าที่บอกเลยว่า skill เวทฟ้าผ่ามันถือว่าค่อนข้างดีเลย วิ่ง มานาก่อน เนี่ยมันง่ายมากเลยอ่ะชุดแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องใส่อะไรแบบจัดเต็มหรอก เพื่อผมนี่อาจจะเป็นสายจัดเต็มก็คงน่าจะไม่ได้ว่าอะไรมากหรอกเพราะบางคนก็แล้วแต่คนเล่นสไตล์ เดี๋ยวก่อน ฟ้าผ่า ก็ฟ้าผ่าอีกรอบ จังหวะนี้เราสามารถ ลุกศัตรูแบบโหดมากเลยคือแบบ ใส่เวลา3อันนี้4แล้วก็ ได้ นี่แหละครับทำไมหมวกเห็ดถึงโกงครับ โกงยันถึงช่วง บอส skeleton หลังจากนั้นก็จะไม่โกงอีกละเพราะว่าอาจจะเจอบอสสายเวทแทนแล้วก็บอสอะหลังๆมาคือแบบ ดิบเถื่อน ดิบเถื่อนก็เยอะเลย เนี่ยฟ้าผ่า ก็ฟ้าผ่าอีกรอบ ก็ฟ้าผ่าอีกรอบ หลบได้ นี่ครับขอบคุณที่ตามอันนี้ก็คือถือว่าจบแล้วนะบอกเลยโซโล่โจรน่ะ ง่ายๆอ่ะ อันนี้คลิป30ได้พอแค่นี้พอ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมัน นั่งไอเดี๋ยวตีกับ skeleton คนเดียวให้ดูเลยไหม ง่ายอ่ะมันง่ายมากๆเลยอ่ะง่ายมากเลยอ่ะ เนี่ยขนาดไม่ได้ใส่ของแบบจัดเต็มเลยนะ มาต่อไปก็เป็นของ summoner เดี๋ยวผมจะตีกับแมงปอให้ดู summoner ส่วนใหญ่อะแพ้แมงปอได้ไงไม่รู้ <laughs> มันเรื่องน่าแปลก อันนี้บอกไปว่าข้อแนะนำของผมคือคนที่เล่น summoner ผมแนะนำนะว่า ถ้าถึงเวล20ห้ามเปลี่ยน เป็น class summoner โดยเด็ดขาดไฟล์แรกนะ ถึงแม้ Arc มันจะได้ง่าย แต่ระยะยาวอ่ะช่วงต้นอ่ะ โคตรยาก อย่าหาทำดีกว่าขอโทษนะที่เวล24ไปเลยเพราะว่าที่ว่า หลายวันมาแล้วที่ นั่งฟังเฉยโอเคเรา ตายซะ เราดูไปทำเป็นตอนดีกว่า อันนี้ก็ ฟู แล้วก็เวฟู แล้วก็ไฟ แต่ก่อนอื่นก็ ไอ้เหี้ยก็จะอ้วกกินเยอะเกิน แต่ก่อนอื่นก็เช็คของก่อน แล้วที่อยู่เวล24ก็ถือว่าค่อนข้างไปไกลมากเลยนะ บอกเลย ใส่ของต้องมี skill heal มี อะไร steal ไม่จำเป็นอันนี้ก็ไม่จำเป็นทอนจำเป็น skill ที่มีคงน่าจะเป็นของ ทุบ น่าจะแทงได้ไหม โอเคไปกันเลย นี่ครับกระโดดเลยง่ายจบไม่ต้องคิดอะไรเลย จะเก็บของนู้นก็ได้แต่ก็ผมขอไม่เก็บดีกว่า น้ำยาล่ะนี่ อยู่สองไม่พอแฮะ ขออีกคนก็ได้ เดี๋ยวดูทรงก่อนว่าซินนามอนเขาจะมาตอนเที่ยงไหมถ้ามาตอนเที่ยงนี่เดี๋ยวผมขอซินนามอน ขนของหน่อยเพราะว่า ตอนนี้คือID เบสกับ ID summoner ผมต้องการของละ ซึ่งของที่ชื่อว่าคือ Breeze skill Breeze เป็น skill ที่ดีเลยบอกเลย ต่อมาคงน่าจะไปซื้อยาก่อน เพราะว่า skill Breeze อะข้อดีคือมันกันได้ทุกอย่างแถม heal ได้ด้วยแต่ข้อเสียคือ มันต้องหาจังหวะในการเล่นไม่มีแฮะ โอเคอาจจะยากหน่อย แต่ก็หวังว่า อาจจะไม่ยากมากกว่านี้เนาะ หน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวลืมไปว่าไอ้พอร์ตเวลหนึ่งมันไม่มีละ เบก็ยังก่อนยังไม่ซื้อ เดี๋ยวค่อยซื้อ skill ของ ธาตุลม แล้วก็ ธาตุอะไรวะ ธาตุไฟธาตุไฟที่ไว้ฟ้ามันชี เพราะมอส่วนใหญ่แพ้ไฟ น้ำแข็งก็มีละเริ่มมีปรับปลาแล้วน้ำแข็ง สำหรับไอ้ย่าเกือบละ สำหรับคนที่เป็นสาวกสายน้ำแข็งนี่บอกเลยว่าอาจจะยิ้มกลุ่มหน่อย ดูก่อน speed เลือด AP อาจจะไม่สุดก็ นั่นแหละ ก่อนอื่นก็ เซตการ์ดก่อน ตั้งการ์ดก่อนคิดอะไรไม่ออก ต่อมาคงจะเป็นเรื่องของ คิดอะไรไม่ออกก็ แล้วกัน การ์ด ก็ดื่มมานา ผมไปดูลิกกับมอร์ตี้บาลัสสนุกมากเลยไอช่อง อันนั้นอะ ไอสนุกมากเลย ตอนนี้คือผมกลับมาแบบชิลๆละหลังจากที่ผมหัวร้อนเกมมิ่งมาหลายวันละ โอเคขอบคุณมากนะที่อยู่ด้วยกันมานานนะ summoner slime ทั้งหลาย ขอบคุณที่ อยู่กับพวกเรามานานแสนนาน คงต้องได้เวลาที่ ลาก่อนได้ละ ต่อมาคงน่าจะเป็นเรื่องของ คอน นี่แล้วกัน มานา เนี่ยมันง่ายมากเลย summoner ทำไมโค้ชใหญ่แพ้อะแปลกๆนะ คาร์ดขี้โกงแต่เล่นไม่เป็น เหลือจะเชื่อ โอเคทอนก่อน อ้าวไอเวน skill taunt โอเคแต่ไม่เป็นไร ตายละ ขอบคุณมากนะ อะไรว่าสลามน้อยทั้งหลายขอบคุณมากนะที่ติดตามพวกเรามานานแสนนาน ได้เวลาพักผ่อนแล้วนะ สลามของฉัน โอ้ยรู้สึกเศร้าจังแฮะที่ สลามพวกเราอ่ะได้จากไปแล้ว หลังจากนี้พวกเราก็ไม่สามารถที่เรียกสลามได้อีกต่อไปละ ขอบคุณมากนะที่ อยู่กับพวกเรามานาน ดีกว่าพวกลิงทั้งหลาย เชียร์พวกลิงกังไม่ชอบ สวัสดีนักผจญภัย จะไปหาสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งใช่ไหมที่ลุกจากกันในนามของไวเวิร์น คุณช่วยเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะที่จัดการด้วย warrior เพื่อความร่ำรวย แต่คุณพอที่จะ ฆ่าเพื่อฉันได้ไหม ได้ครับ เรื่องน่ารู้คือ wyvern ไม่ใช่มังกร ซึ่งคนส่วนใหญ่อะมักจะเข้าใจผิดว่า wyvern อะคือมังกร แต่ความจริงแล้ว wyvern คือสปีชีส์ที่ ดุร้ายตัวเล็กกว่า ปีก ตรงบริเวณปีกจะไม่มีมันจะมีแต่ปีกอย่างเดียว แล้วก็จะไม่มีแขน เหมือนครบสี่ข้าง เหมือนมังกรยุโรปปกติ ซึ่งเขาว่ากันว่า wyvern อ่ะคือมังกร อีกสปีชีส์หนึ่ง แต่ก็ไม่ได้นับถือว่า wyvern อ่ะคือสปีชีส์ของมังกรจริงๆเหมือนแตกสาขาไปรอบหนึ่ง ซึ่ง wyvern อ่ะเป็นในตำนานนะ ก็เขาก็กล่าวว่าเป็นตำนานบ้าง เป็นมังกรบ้าง แต่บางคนก็จะกล่าวว่า wyvern อ่ะ คือ wyvern บางคนก็จะกล่าวว่าเป็น wyvern คือมังกร ซึ่งมันแล้วแต่คนแต่ส่วนตัวนะ ผมยึดตามที่ ผมมองนะคือ wyvern อ่ะห่างไกลจากมังกรมาก เพราะว่ามังกรอ่ะเป็นสัญลักษณ์ ของพลัง ซึ่ง wyvern อ่ะมาตัวเล็กเกิน ดุร้ายไม่มีสติปัญญามากพอ ซึ่งสังเกตดีๆ wyvern อ่ะส่วนใหญ่อ่ะดุร้ายมาก แต่โดยรวมแล้ว wyvern อ่ะก็ถือว่าเป็นตัวที่ ถือว่าใช้ได้เลยนะ บอกเลย wyvern อ่ะเท่ดี แต่เสียดายที่ wyvern อ่ะ ผมมองนะว่ามันก็ไม่ เก่งมากขนาดนั้นspeed speed หรอ ไม่อะ ดีกว่าบอกดีกว่าเยอะ ของนี้ดีกว่าแต่ลบ speed เพิ่ม speed แล้วกัน ซึ่งนั่นแหละก็รู้ก็อยู่ว่า wyvern อ่ะเป็นสปีชีส์ของมังกรก็ได้ แต่ส่วนตัวผมมองนะว่า มันไม่ใช่สปีชีส์ของมังกรเลย มันเป็นแค่ อีกสปีชีส์ของสัตว์ประเภทที่คล้ายๆกับมังกรแต่ไม่ใช่มังกร มันมีหลายตัวเลยที่ คล้ายมังกรแต่ไม่ใช่มังกร ก็อย่างเช่น wyvern นี่แหละ เพราะว่าบาง คนที่คลุกคลีกับมังกรจริงๆอ่ะเขาจะรู้กันว่า wyvern อ่ะมันไม่ใช่มังกร ถ้ามังกรตัวจริงๆอ่ะมันมีอยู่สองประเภท คือมังกรยุโรปกับมังกรตะวันตก มังกรตะวันตกมีสี่ขา มีปีกสองมีปีกหนึ่งคู่ แล้วก็สามารถพ่นไฟได้ด้วยพ่นมี อิทธิฤทธิ์ ได้ด้วยอย่างเช่นแบบมังกรยุโรปประเภทน้ำอะไรประมาณนี้ แต่ไวเวิร์นอ่ะมันห่างไกล ห่างไกลมาก แล้วก็ เรื่องน่ารู้คือไวเวิร์นอ่ะ เป็นที่ ถ้าในภาษาฝรั่งเศสคือมังกร แต่ ไวเวิร์น ของฝรั่งเศสอะ ยังไงดีอะมันแบบ มันก็ไม่ใช่มังกรอยู่ดี เพราะว่า มังกรจริงๆอ่ะที่ยุโรปอ่ะเขาจะรู้จักกันแบบ มีสี่แขมีขาสี่ข้าง มีปีกหนึ่งคู่ ดุละไม่ดุดุร้าย มีสติปัญญา แล้วก็ สามารถ พูดคุยได้ด้วย แต่ก็แล้วแต่ว่าบางตัวมันจะให้พูดคุยไหมนั่นแหละ แต่ไวเวิร์นอ่ะไม่ใช่มังกรไวเวิร์นอ่ะดุร้าย นั่นแหละ โอเคทางนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมไปนั่งฟาร์มไอ้นี่ต่อละ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ ขอให้สนุกนะคลิปวันนี้ เพราะว่า ดูแค่ตีมังไม่ตัวก็พอละ ไม่ต้องไปซีเรียสเราของไวเวิร์นหรอก โอเค เพราะว่าอันนี้ก็ เรื่องของไวเวิร์นอะเป็นแค่ข้อมูล เล่นขำๆเฉยๆเนาะ <laughs> See ya.